เพราะว่ามัน แค่งาน แรกบนสะพานอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอย่าเพิ่ง อดใจไว้หน่อยให้ออกถนนตรงทุ่งนาก่อน
ไม้
ไม่เอาอย่าง
แล้วแกก็ปั่นมาถึงกุยนะ
มึงเอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
อ่ะพูดไปเลยดิล่ะเดี๋ยวไปตัดต่อเอา
โอ้โห
จะเดินไปถึงไหน
ไม่ก็ถอยไปไกลๆ
Route of Passion ถอยไกลทำไมล่ะ
ค่ะวันนี้ Route of Passion
บอกไปเลยว่าใหม่ไม่ให้เอา
เราจะปะฮะ วันนี้ทัวร์ เอาใหม่ได้ไหมอะปิดแล้วกูขี้เกียจตัดมึงเข้าใจไหมกูขี้เกียจตัดมึงไม่ไปเอาอะไรเนี่ยเอาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
แสงสวยเลยตรงนี้
ค่ะวันนี้ Route of Passion นะคะเราจะมาปั่นทริป Tour de Golflute นะคะปั่นจากกรุงเทพ
อีกทีถึงบ้านนู้นแล้วนะ
ไปเขาใหญ่
ระยะทาง
กรุงเทพแล้วก็ถึงบ้านพี่ก๊อฟที่เขาใหญ่
ระยะทาง
193 กิโลค่ะ
เอายัง ก็ออกเนี่ยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ตายุมาตา จูบได้ได้
เป่าดิพี่ เออเป่าเลย
ดีครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านพี่ก๊อฟที่เขาใหญ่กันนะคะ
เราออกสตาร์ทจากที่ไหนนะ
ออกสตาร์ทจากบ้านพี่ก๊อฟที่วิภาวดี
โอเค
รถเยอะมาก
เจ้าของคลิปครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่
วันนี้ไปบ้านจากบ้านผมกรุงเทพไปบ้านผมเขาใหญ่ครับผม
เส้นทางอะครับพี่
เส้นทางนั้นเราจะวิ่งทางรองตลอดเลยครับผมคือจะวิ่งขนานถนนลำลูกกาไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็จะไปออกทางหลวงใหม่ครับผมทางหลวงเลข4ตัว402ครับไปถึงนครนายกเลยครับผม
ว้าวอ๋อวันนี้เราขึ้นเขาใหญ่กันด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผมเราจะข้ามเขาใหญ่ครับผมเพราะว่า มาซื้อบ้านอยู่ฝั่งปากช่องครับจริงๆแล้วน่าจะซื้อฝั่งปราจีนที่สวนไปข้าม
โอเค โอเคครับ
ตอนนี้อยู่กิโลที่ 95 แล้วค่ะ ถึงที่ไหนไม่รู้ ระหว่างทาง เดี๋ยวเราจะมีแวะพักทานข้าวกันนะคะ แล้วก็ ไปซัดกันต่อ บนเขาใหญ่ค่ะ
หน่อยไง
เอากับเขาหน่อย
ไม่ไปฟูสวิตกลับมา
สัมภาษณ์หน่อย ถึงไหนแล้ว
ถึง อุทยานแล้วค่ะ อุทยานเขาใหญ่
กี่โลละ
157 โลแล้ว เธอดูให้หน่อยดิรอยเก่ามันมีปากกาขีดไว้อะ
สองอย่างเป็นโนด่าประจำพี่กี่รอบดิกี่สองรอบตลอดเลย เก่งกูไม่มีอารมณ์ตอนแรกนึกว่าจะ
โอ้โหปั่นเร็วมากเลยเนาะโอ้โห นี่ครีมกันแดดใช้ดีมากเลย หน้าใสสัตว์เลยอะ นี่แค่นี้ปั่นมาทั้งวันหน้าใสขนาดนี้เลยเหรอ
เหนื่อยมากเลยนี่เดี๋ยวเอารถขึ้นแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเหนื่อย
โอ้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ครีมกันแดดยี่ห้ออะไรนะ
The Sense Sport ค่ะ
โอ้โห ราคายังไงตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่เนี่ย
ตอนนี้อูโปรเยอะแยะมากมายค่ะ เข้าไปใน The Sense Sport นะคะ ในเพจ Facebook แล้วก็ IG ค่ะ
เรายังไงรอ
ไปสองรอ
อย่าเป็นคนยอมแพ้ง่ายๆมั่งว่ะ ขึ้นรถไปเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เสียไม่เสีย
เย้
จบทริปแล้วนะคะ
พี่โอไม่มาเล่นกับผมมาเมื่อกี้ไอเอสอะโอ้โหก็เกือบไม่เกี่ยวเก็บไม่ได้โอ้ยบอล
จบทริปแล้วครับ
อยากไปอีกสัก100อ่ะ
เอ้ย จบแล้ว
ดีใจที่สุด
เดี๋ยว
จบแล้วจบแล้ว
เดี๋ยว
เจ้าของบ้านหาคุณ
เจ้าของบ้านครับ
ไม่
ครับผม
เปิดบ้านได้ไหมครับ
เย็ดเค เอาแล้วเนี่ย เอาแล้วเว้ย
มีแท็กเขียนอยู่มั้ง
ชิบหายแล้ว อันนี้ประตูบ้านประตูบ้าน
นี้191กิโลค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ recovery เขาเขียว
ไปหมุนไหมให้ครบ200เดี๋ยวกูรอตรงเนี้ย
สบายใจเลยไหม
รอตรงเนี้ยแหละ
อยากไปอีกสัก100อ่ะรู้สึกแรงเหลือ
เดี๋ยวแพ้